ผมไม่ซนเลยนะครับ แต่ละวันดูเอาครับ ผมไม่เคยซนเลยครับ ผมไม่ซนเลย ชีวิตนี้ผมไม่ซนเลย ปาเข้าไป ผมไม่ซนจริงๆนะคะ ผมไม่ซนเลย ดูเอาค่ะ แต่ละวัน ไม่เหนื่อยเลยจริงๆ ชีวิตประจำวันของบักจ่อยนะคะ บักจ่อยน้อยๆ รื้อทั้งวัน รื้อของทั้งวัน วันนี้คลิปไม่มีอะไรมากครับ ผมเล่นช้อนให้ดู เดี๋ยวเล่นให้ดูจนจบคลิปเลยครับ เล่นช้อนกับผมไหมครับ หมุน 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 หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป เล่นช้อนจนจะจบ 3 นาทีอยู่แล้ว เล่นได้ทั้งวันนะ ทั้งวัน เล่นเสร็จก็เก็บด้วยนะ ปลื้ม เล่นเสร็จก็เก็บด้วยนะลูก รู้ไหม เล่นเสร็จก็เก็บด้วย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ